สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยว Furkapass นะคะซึ่งเป็นทางข้ามภูเขาที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะคะที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลอยู่ประมาณ 2,429 เมตรด้วยกันนะคะ Düsseldorf kleine
Dieses Auto
ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึงครึ่งทางนะคะ ข้างทางระหว่างทางคือสวยมากสวยจริงๆ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาถึง จุดธารน้ำแข็งแล้วนะคะเราก็จะเดินลงไป ยังจุดธารน้ำแข็งนะ คือรถนักท่องเที่ยวเต็มเยอะไปหมดเลย นี่ดูด้านหลัง เดินไปก็ต้องระวังนะคะ รถเยอะมาก เจ้าคิม เจ้าคิม เดินไปคิมลูก นี่คือร้านอาหาร Wie sagt man das? เบลเวแดนี่คือโรงแรมเบลเวแดนะคะ เป็นภาษา ฝรั่งเศสนะ เมื่อกี้ถามสามี คือด้านหลังตรงนู้นนะคะ ใกล้ๆตรงนู้นนะคะ จะเป็นธารน้ำแข็งนะ ข้างบนอากาศแอบเย็นนิดนึงนะทุกคน โต๊ะป่ะ ยะ ด้านหลังนี้จะเป็นน้ำตกเล็กๆทุกคน น่ารักเชียว ข้างหลังนี้เป็นโรงแรมเบเบเตนะคะ โรงแรมเก่าแก่ที่สุดบน Furkapass นะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้อยู่บน ที่เขาเรียกว่าเป็นธารน้ำแข็ง โรนเน่นะคะ คือจุด กำเนิดของแม่น้ำโรนเน่นะคะ ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ คือสังเกตสีหินนะ ตรงนี้เคยเป็นธารน้ำแข็งเก่ามาก่อนนะ เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วนะคะ ที่เป็น สีขาวๆเนี่ย หินเป็นสีขาวๆเนี่ยจะเป็นการกัดกร่อนของน้ำแข็ง ซึ่งมันกัดสีหินออกไปนะคะ มันจะเป็นสีขาวๆเนี่ย แล้วจะพาไปดูด้านหลังนะคะทุกคน นู่นด้านหลังนู่นนะคะ จะเป็น ธารน้ำแข็ง ที่เหลืออยู่นะ เหลือไม่เยอะแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่บนGrimselpass นะคะ ก็เป็นอีกทางข้ามภูเขาหนึ่งของ ที่นี่นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์ ตอนนี้เรากำลังมองหาที่ทานข้าวกันนะคะทุกคน เราจะไปทานข้าวที่ Hotel Grimselpass Höhe นะคะ สวยมากวิวสวยมากทุกคนค่ะวิวสวยจริงๆ ทุกคนสลัดน่าทานมาก ตอนนี้เราแวะทานข้าวกันที่Grimselpass นะคะ ข้างบนนี้จะมีร้านอาหารนะ แล้วก็มี โรงแรมด้วยนะคะทุกคน อยากให้ดูสลัดนิดนึง น่ารักมาก นี่คือ8เหรียญนะ8เหรียญสวิสฟรังก์นะคะทุกคน ในราคา300 บาทบ้านเรานะ ขอรีวิวหน่อยสิ แล้วที่นี่ก็จะมี tea ให้ด้วย นะคะซึ่งเป็น homemade นะ เป็นน้ำชา homemade นะ เป็น iced tea homemade เขาทำสลัดได้น่ารักด้วยน่ากินมากทุกคน เมื่อกี้เราแวะทานข้าวที่โรงแรมนี้นะเมื่อกี้นะ สามารถ booking ได้เลยนะทุกคนมานอนบนGrimselpass นะคะ ขอดูจุดชมวิวนิดหนึ่ง นี่คือจุดชมวิว Grimselpass นะคะทุกคน ซึ่งเรา ได้ข้ามจากเขาตรงนู้นมานะคะนั่นคือ Furkapass ที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะ รู้สึกว่าตรงนั้นจะเป็น pass ที่สูงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็ ขับรถลงมานะคะ แล้วก็จะมา ตรง Sustenpass ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ Grimselpass ตรงนี้นะคะวิวสวยมากทุกคน เห็นน้ำตกไหม ด้านหลังเนี่ยจะเป็นกริมเซนเซนะคะ หรือว่าทะเลสาบกริมเซนนั่นเองนะคะ สวยมาก ไปกันค่ะทุกคนเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เรากำลังลงเขาจาก กริมเซนพาสนะคะ ที่จะไปยัง เมืองอินเตอร์ลาเกนนะคะ สวยมากวิวสวยมาก
Schmelzwasser. Und das Eis und
คนที่จะเห็นได้ชัดเลยนะนี่คือกริมเซน เขื่อนกริมเซนนะ ใหญ่มากถือว่าเป็นเขื่อนที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเกา Die größte Wasserdamm
Nein.
in der Europa.
Nein, nein.
Nicht. อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ
Der größte ist in Wallis, Mont des Der ist ganz andere Nummer.
อ่าฮะ
Das ist Der Rest ist noch ein bisschen Schnee. Das war mittlerweile ausgegletschert.
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บน Sustenpass นะคะ ก็เป็นอีก pass หนึ่งนะคะ ที่ ถือว่าเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่ ขับมอไซค์นะคะ ตรงข้างหน้านะคะจะเรียกว่า Steingletscher นะคะ หรือว่าธารน้ำแข็งหินนั่นเองนะคะ ซึ่งสมัยก่อนเราจะเห็น ร่องรอยของสีหินนะคะ แต่ก่อนมันจะเป็น คือมันจะปกคลุมไปด้วยธารน้ำแข็งอะเนาะ แล้วตอนนี้มันก็เหลืออยู่แค่หย่อมเดียวข้างบนนั้นตรงนั้นนะคะ เป็นเพราะว่า เกิดจากภาวะ โลกร้อนนะคะทุกคน เห็นไหมข้างบนน่ะ เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นนะคะ มันก็ยังพอ มีธารน้ำแข็งให้เห็นอยู่บ้างนะคะ ซึ่งวิวสวยมากต้องมาเห็นด้วย ตัวเองนะคะทุกคนค่ะ มันเกินคำบรรยายจริง เมื่อกี้เราก็ได้ผ่านSustenpass มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปยัง คอนโตนอูรีซึ่งเป็นบ้านเรานั่นเองนะคะ สวยมากทุกคนค่ะสวยจริงๆ เราก็จะเห็นป้ายคอนโตนอูรีอยู่ข้างหน้านะคะ สวยมากค่ะทุกท่านค่ะ